ตอนนี้นะคะสื่อเขมรเขาได้รีบออกข่าวมาด่วนเลยค่ะหลังจากที่โดนสหรัฐอเมริกาเนี่ยจัดอยู่ในบัญชีสีเหลืองบอกว่าตอนนี้ทางด้านกัมพูชาขอให้อเมริกาทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าหลังจากมีการทบทวนใหม่จะหลุดจากข้อจำกัดการเดินทางอย่างแน่นอนโดยบอกว่าตอนนี้ประเทศกัมพูชาได้มีความหวังดีต่อผลลัพธ์ที่เป็นบวกจากการพิจารณาขึ้นบัญชีเหลืองของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับข้อเสนอในการจำกัดการเดินทางตามที่ชุมสันรีโฆษกและรัฐมนตรีต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาและความร่วมมือระหว่างประเทศโดยมีบทการให้สัมภาษณ์ของสื่อทางการกัมพูชาที่ชื่อว่า เอ เค พี ค่ะบอกว่าซุนรีได้ออกมาแสดงถึงความมั่นใจว่าประเทศกัมพูชานั้นน่าจะหลุดออกจากบัญชีรายชื่อหลังจากที่มีกระบวนการตรวจสอบอีกครั้งโดยสหรัฐอเมริกาได้ออกมาประกาศข้อจำกัดการเดินทางใหม่โดยแบ่งประเทศออกเป็นสามกลุ่มได้แก่กลุ่มสีแดงคือจะไม่ออกวีซ่าให้ทั้งหมดกลุ่มสีส้มจะจำกัดการออกวีซ่าให้บางส่วนและกลุ่มสีเหลืองซึ่งให้เวลา หกสิบ วันในการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาความปลอดภัยโดยกัมพูชาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มบัญชีรายชื่อที่อยู่ในกลุ่มสีเหลืองและการตรวจสอบที่ประสบความสำเร็จน่าจะส่งผลให้ประเทศกัมพูชาได้รับการยกเว้นเกี่ยวกับข้อจำกัดการเดินทางโดยทางด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาได้ออกมาย้ำค่ะบอกว่ากัมพูชาได้มุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องในการให้ความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในการเร่งดำเนินการส่งตัวพลเมืองกัมพูชาที่ถูกเนรเทศออกจากประเทศกลับประเทศและยังเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความร่วมมือระหว่างกัมพูชาและสหรัฐซึ่งเชื่อว่าจะสนับสนุนกรณีที่กัมพูชาถูกถอดออกจากรายชื่อกลุ่มสีเหลืองและนอกจากนี้ได้มีรายงานออกมาค่ะระบุว่ารัฐบาลของทรัมป์กำลังพิจารณาบังคับใช้ข้อจำกัดการเดินทางใหม่ในอีก สี่สิบสาม ประเทศโดยข้อจำกัดที่เสนอมานั้นแบ่งออกเป็น สาม ประเภทได้แก่กลุ่มสีแดงกลุ่มสีส้มและกลุ่มสีเหลืองขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงโดยภายใต้หมวดหมู่สีแดงจะมีพลเมืองจาก สิบเอ็ด ประเทศนั่นก็คืออัฟกานิสถาน อิหร่าน ลิเบีย คิวบา ภูฏาน โซมาเลีย ซีเรีย เวเนซุเอลา ซูดาน เยเมน และเกาหลีเหนือ จะถูกห้ามไม่ให้เดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างเด็ดขาด ส่วนกลุ่มสีส้มจะมีการจำกัดข้อจำกัดทางด้านวีซ่าอย่างเข้มงวดสำหรับนักเดินทางจาก สิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่ซูดานใต้ เติร์กเมนิสถาน รัสเซีย ซีราลีโอน เมียนมา ปากีสถาน เฮติ สปป.ลาว เบลารุส และเอริเทรีย ส่วนหมวดสีเหลืองจะเป็นกลุ่มประเทศที่มีเวลา หกสิบ วันในการแก้ไขข้อกังวลของรัฐบาล ไม่เช่นนั้นอาจจะถูกย้ายไปยังหมวดหมู่ที่เข้มงวดมากกว่าเดิม โดยกลุ่มนี้ประเทศกัมพูชาก็ถูกรวมอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งแปลกมากๆเลยนะ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ได้ออกมาพูดถึงข้อโต้แย้ง บอกว่ากัมพูชาได้มีความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในการส่งตัวคนที่ทำผิดกฎหมายออกนอกประเทศ แต่เมื่อวานนี้เองฮุนเซนก็เพิ่งมาออกข่าวค่ะ บอกว่าประเทศกัมพูชาไม่มีการดำเนินการที่จะส่งตัวคนกัมพูชาไปดำเนินข้อกล่าวหาที่ต่างประเทศอย่างแน่นอน แค่นี้ก็แบบดูแล้วขัดแย้งกันในประเทศตัวเองแล้วนะคะและในสื่อยังได้ประกาศอีกค่ะว่าในขณะเดียวกันเฉิงกิมลอง ประธานสถาบัน Vision Asia ได้บอกว่าการจัดให้กัมพูชาอยู่ในกลุ่มรายชื่อจำกัดการเดินทางของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้สะท้อนถึงสถานการณ์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในกัมพูชา โดยการที่จัดให้กัมพูชาอยู่ในกลุ่มบัญชีสีเหลือง ถือเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม การกระทำเช่นนี้ไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นจริงของความเจริญและการพัฒนาของประเทศกัมพูชาเลยโดยคิมลองอธิบายค่ะ บอกว่าความเป็นจริงแล้ว กัมพูชาไม่ใช่แค่ประเทศที่สงบสุข และมีความมั่นคงมากเท่านั้น แต่ยังมีความมั่นคงที่ดีอีกด้วย และหลักนิติธรรมก็ขัดกับเหตุผลเชิงตรรกะใดๆ สำหรับการจำกัดการเดินทาง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่ารายงานเบื้องต้นเกี่ยวกับข้อจำกัดจะอ้างอิงตามข้อมูลเก่าที่รายงานให้กับสหรัฐอเมริกาสำหรับรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์และไม่รวมถึงการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและกัมพูชา ซึ่งจะไม่เกี่ยวได้ยังไงนะคะ เพราะว่าไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทางการของแคนาดาก็เพิ่งออกมาประกาศเตือนนักท่องเที่ยวว่าไม่ควรจะเดินทางไปกัมพูชา เพราะว่าสรุปง่ายๆก็คือเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่ไม่ปลอดภัยนั่นเองและนอกจากนี้นะเขายังบอกอีกค่ะ บอกว่าหวังว่าทางการของสหรัฐอเมริกาและกัมพูชาจะแก้ไขความขัดแย้งระหว่างกันโดยสันติ เพื่อให้ประเทศกัมพูชาถูกถอดออกจากบัญชีกลุ่มสีเหลืองของสหรัฐอเมริกา เพราะว่านั่นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศนั้นเกิดความสั่นคลอนได้และก็มีการอ้างอิงค่ะ ข้อมูลของ America Demographic ในปี สองพันยี่สิบ ได้บอกว่ามีชาวกัมพูชาประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น คนในสหรัฐอเมริกาที่ระบุตัวตนว่าเป็นชาวกัมพูชาเพียงกลุ่มเดียว หรือเป็นกลุ่มผสม ซึ่งคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในสหรัฐอเมริกา ประชาชนชาวกัมพูชาส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในแคลิฟอร์เนีย แมสซาชูเซตส์ และวอชิงตันแต่ว่าได้มีรายงานเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ บอกว่ามีชาวกัมพูชาเกือบ สองพัน คน อาจจะต้องเผชิญกับการเนรเทศจากสหรัฐอเมริกา ตามตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพลเมืองต่างชาติที่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อที่ไม่ถูกกักตัวของ ไอ ซี อี และยังมีคำสั่งเนรเทศในขั้นสุดท้ายโดยทางด้านโฆษกรัฐบาลของกัมพูชาเพนโบนา ระบุว่ารัฐบาลของกัมพูชาพร้อมที่จะรับพลเมืองกัมพูชาที่สหรัฐอเมริกานั้นวางแผนจะส่งกลับประเทศตามนโยบายการย้ายถิ่นฐาน แล้วก็มีการย้ำค่ะ บอกว่ากัมพูชานั้นไม่เคยทอดทิ้งพลเมืองของตัวเองเลย แต่ว่ามุ่งมั่นที่จะต้อนรับพวกเขาหากสหรัฐอเมริกาดำเนินการเนรเทศออกจากประเทศและในวันเดียวกันนั้นนะคะ ฮุนเซนค่ะ ก็ได้ออกมาระบุผ่านสื่อทันที เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกา บอกว่าประธานวุฒิสภาฮุนเซนได้ออกมาประกาศชื่นชมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาที่ตัดสินใจระงับการให้เงินสนับสนุนสำนักข่าวที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐไม่ว่าจะเป็น Voice of America และ Radio Free Asia แล้วก็ได้ออกมาชื่นชมนะบอกว่าเป็นก้าวสำคัญในการต่อสู้กับข้อมูลที่บิดเบือนและข่าวปลอมทั่วโลกโดยมีการโพสต์บนสื่อดังค่ะบอกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้ชื่นชมความเป็นผู้นำของโดนัลด์ทรัมป์ในสิ่งที่อธิบายว่าเป็นการต่อสู้กับข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือนที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายและความไม่มั่นคงทั่วโลกโดยสิ่งเหล่านั้นเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อขององค์กรสื่อที่ได้รับทุนจากสหรัฐอเมริกาและยังบอกอีกว่านี่คือส่วนสนับสนุนสำคัญในการกำจัดข่าวปลอมข้อมูลบิดเบือนการยุยงให้เกิดความโกลาหลทั่วโลกและนอกจากนี้นะฮุนเซนยังได้ย้อนเล่าถึงคำกล่าวของตัวเองในการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศฟิลิปปินส์โดยเขาได้กล่าวกับทรัมป์ว่าการไม่ไว้วางใจสหรัฐของบางประเทศมีต้นตอมาจากการรายงานข่าวที่ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จของสื่อสหรัฐเองโดยฮุนเซนได้พูดข่าวว่าอย่างที่ได้กล่าวในการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐต่อหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ฟิลิปปินส์บอกว่าการที่บางประเทศไม่ไว้วางใจสหรัฐก็สาเหตุนั้นมาจากสื่อสหรัฐเองนั่นแหละทำให้ประเทศนั้นเข้าใจผิดว่าทุกๆอย่างเนี่ยมีต้นตอมาจากรัฐบาลของสหรัฐและนอกจากนี้ค่ะฮุนเซนยังบอกด้วยว่ามีนักข่าวและนักจัดรายการบางรายการเป็นพวกขาดจริยธรรมและไม่มีความเป็นมืออาชีพอีกด้วยแม้ตอนนี้ก็ออกมาพูดคำหวานใส่สหรัฐอเมริกาแล้วก็อวยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใหญ่เลยนะคะเพราะว่าสาเหตุหลักๆก็คืออยากจะหลุดออกจากกลุ่มสีเหลืองนั่นเองเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ